อายุเท่าไหร่
สามสิบเจ็ดค่ะ
เอออีกสองวันก็ครบสามสิบแปด
ค่ะ
Happy Birthday ใช่ไหม
อายุวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาวันเกิด
อ่าถูกต้อง
ค่ะ
วันนี้วันที่สิบเก้า
ค่ะ
ขณะที่ผู้นำฝ่ายค้านว่าที่
ค่ะ
คุณเท้ง
คุณเท้งอายุสามสิบเจ็ดปีในปีนี้ค่ะเพราะว่า
ถ้าจะไม่ผิดเกิดสิบแปดพฤษภาใช่ไหม
ใช่คุณเท้งเกิดปีสามสิบส่วนคุณอุ๊งอิ๊งอะสองเก้า
สามสิบเจ็ด
ค่ะ
อ่ะ
ปีนี้สามสิบเจ็ดส่วนคุณอุ๊งอิ๊งปีนี้สามสิบแปด
เอออย่างที่บอกไป เออจริงๆวันนั้นผมก็มองดูแล้วนะไม่ค่อยเห็นด้วยกับคุณศิริกัญญาเท่าไหร่ อภิติวเข้มขนาดเขาเป็นหัวหน้าพรรคนะ
ใบว่าตั้งใจฟังมากกว่า
มันเป็นภาพที่ออกมามันสะท้อนไหมว่า เขาเป็นหัวหน้าพรรค
ไม่ใบว่ามันเป็นความการนั่งตั้งใจ
นี้มีผลบังคับใช้
นี่ตลอด
ฟัง
ว่ามัน
อภิปรายเลย
ก็นั่งฟังอย่างตั้งใจอยู่ไงคะ
เนี่ย ถ้าผู้ชมดูเถอะเปิดขึ้นมา
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังถูกเอาไปใช้เป็นเครื่องมือกลั่นแกล้ง
คือผมยืนยันว่าผมเป็นคนเห็น
จากกลุ่ม
ตอนที่คุยกับคุณช่อทำไปทำมา
ผู้ถือใบอนุญาตอีกหนึ่งใบ
เอ๊ะ คุณศิริกัญญาไม่ไม่ขยับเลยนะ
ที่ใช้อำนาจเหล่านั้น
ตอนที่ถ่ายทอดมาไปอีกมุมหนึ่งเห็นไหมน้องใบ
เป็นมุมด้านหน้าก็จะเห็นเหมือนเห็นคุณศิริกัญญาเนี่ยค่ะ
เนี่ย
นั่งมองอยู่แบบนี้เลย
เหมือนหุ่นเลย
นี้เป็นวันสำคัญ
มองแบบเอาจริงเอาจังเห็นไหม
การเมืองไทย
เนี่ย
เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในการยืนยันเพื่อสถาปนาอำนาจสูงสุดที่เป็นของประชาชน
เนี่ย
ให้กลับมายืนหยัด
ฟังอย่างตั้งใจอยู่ค่ะ
อย่างสง่างามอีกครั้ง ดังนั้นครับผมเห็นด้วยกับท่านประธานเห็นด้วยกับเพื่อนสมาชิก
น่ะพยักหน้านิดๆด้วยเห็นไหมคะ
ว่าวันนี้ไม่ใช่เวทีที่พรรคประชาชน
นี่
จะมาอภิปรายถึงตัวคุณสมบัติของผู้ที่ถูกเสนอชื่อ
น้องคิดว่ายังไง
คุณผู้ชมบอกครูไหมตรวจการบ้าน
ไม่ใช่เวทีที่พรรคประชาชน จะมา
ครู
อ่า
อภิปรายถึงความเหมาะสม
ไหมกำลังประเมินผลงานอยู่
ของนโยบาย
ไม่ที่เขาเป็นหัวหน้าพรรค
เพราะยังไม่ถึงขั้นตอนเหล่านั้น
ไม่หรอกไปว่าแกตั้งใจฟังหมายถึงคุณไหมกำลังนั่งตั้งใจฟังอยู่อะค่ะในสิ่งที่คุณเท้งพูดอะ
แต่ผมคิดว่าเป็นเวที ที่วันนี้ ในฐานะพรรคประชาชน
เนี่ยคุณ
ผมจะขอ
คุณเคยเห็นปรากฏการณ์นี้ไหม
คำอภิปราย เพื่อเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่
เอาดูเถอะ ข้างหน้าข้างหลังเรามีหมดเลย
จะอยู่ในรายงานการ
นิ่งเลย
สภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ชุดนี้ครับนี้มีผลบังคับใช้
ไม่มองคุณเท้งนั่นแหละทีมงานบอกมองจออยู่หรือเปล่า
ผมเชื่อว่ามันได้พิสูจน์แล้วครับว่า แนวคิด
เนี่ย
ไม่มองคุณเท้ง
แบบนี้ ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลย
มองผู้พูดไงคะ
ซ้ำร้ายครับ
มองคนที่พูดอยู่
จะให้ผมคิดยังไง
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังถูกเอาไปใช้เป็น
เอ่อเมื่อวันก่อน
เออ
เครื่องมือกลั่นแกล้ง
อย่างที่บอกอ่ะ
จาก ชนชั้นนำ
พี่ก็บอกให้เองไปย้อนดูสิ
ผู้ถือใบอนุญาตอีกหนึ่งใบ
ตั้งแต่เริ่มเลย
ที่ใช้อำนาจเหล่านั้น
ทีมงานยืนยันเป็นอย่างนั้นพี่ยุทธ
ทำลาย ผู้แทนราษฎร
ใช่ตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่คุณเท้งเริ่มพูด
ผู้ทรงอำนาจสูงสุด
แต่นี่คุณผู้ชมบอกว่าสมัยคุณทิมคุณไหมก็มองแบบนี้
ผมคิดว่าโจทย์ใหญ่สำคัญของพรรค
เอาเพ่งขนาดนี้ไหม
นี้ครับ
เออขนาดนี้ไหมคะมันมีเนี่ยเนี่ยตอนคุณพิธาคุณไหมก็มอง
ฮะ
ทำอย่างไรใ
แบบนี้
ฮะ
ห้เรามีนายกรัฐมนตรีคนถัดไปมาทำหน้าที่อย่างเร็วที่สุด
ดูเถอะ
เพื่อไม่ให้ประเทศเราต้องเกิดสุญญากาศทางการเมืองเกิดสุญญากาศในการบริหารราชการแผ่นดิน ดังนั้นครับอย่างที่ผมได้บอกท่านประธานไปเมื่อตอนต้นการอภิปรายว่า
เออพี่ลืมภาพนั้นไปนะ
วันนี้เราจะไม่อภิปรายในส่วนของคุณสมบัติ
มันมีสภาวันนั้นเนี่ยหมอวายโยเดินชน
นโยบายของรัฐบาล
เดินชนคุณไหม
แต่ผมอาจจะขอใช้เวลาตอนท้าย
อ๋อไม่เห็น
แต่ก็ไม่มีอะไรนะพี่
สั้นๆต่อจากนี้อีกนิดเดียวครับ
มีความดุอ่ะ หันไปมองอ่ะเพราะฉะนั้นมาดู พออภิปรายเสร็จคุณดูมียิ้มมุมปาก โอเคโอเคไหนดู
นักการเมืองที่มาจากประชาชนได้ใช้อำนาจสูงสุดที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
อา แล้วเหมือนจับถ้าดูปากไม่ผิดบอกว่าเก่งมาก
ท่านประธานครับกับผมนายอัครเดชพงษ์พิทักษ์โรจน์ครับ
น้อง
ใช่หรือ
สมาชิกสภาผู้
ไบร์ท
เปล่า
แทนราษฎรจังหวัดราชบุรี
น้องอ่านปากเหรอ
<chuckles> เอาใหม่ ๆดูตอนจบ
อ่ะดูซิ
ที่มาจากประชาชนได้ใช้อำนาจสูงสุดที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ไม่เก่งมากก็ดีมากอะค่ะ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับกับผมนายอัครเดชพงษ์พิทักษ์โรจน์ครับ
น้องไบร์ท
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัด
ฮะ
มีการแตะไว้เบา
ราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติ
ๆ เห็นไหมคะ แล้วก็
ให้นักการเมืองที่มาจากประชาชน
ไม่รู้ว่าเก่งมากหรือดีมากอะแต่เป็นคำว่ามากแน่
ได้ใช้อำนาจ
ๆ ไบร์ทว่า
ที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงครับขอบคุณครับ
หรือจะบอกว่าร้ายมาก
ครับขอบคุณมากครับ ท่านประธานครับ
อ่ะ
ท่านประธานครับ
อ่ะนี่เอามันเป็นปรากฏการณ์ที่ผมไม่ค่อยเคยเห็น
พิทักษ์โรจน์ครับ
เอาผมเป็นคนที่ชอบดูสภามากเลยนะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
เออนี่เป็นบรรยากาศที่ไม่ค่อยเคยเห็น
มาจากประชาชน